จงท่องบทนี้ถ้าอยากพ้นเวรกรรมเพียงครั้งเดียวเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมทันที เห็นผลทันตา สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ พระคาถาตัดเวรตัดกรรม จากนี้ขอถอนคำสาบาน สำหรับวันนี้เรามีบทอธิษฐานขออโหสิกรรม จากสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีมาแนะนำให้ทุกท่าน และคำขอขมาลาโทษกับเจ้ากรรมนายเวร เราจะได้หลุดพ้นจากบ่วงพันธการสักที บทสวดมนต์ขออธิษฐานอโหสิกรรมและการอธิษฐานจิต มีความเชื่อว่ามาจากสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี พระเกจิดัง ผู้มีปฏิปทาจริยวัตรอันเป็นที่น่าเลื่อมใส เป็นที่เคารพนับถือทั่วไปมาตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ตั้งแต่พระมหากษัตริย์จนถึงสามัญชน และนอกจากจริยวัตรด้านความสมถะ อันโดดเด่นของท่านแล้วท่านยังทรงคุณทางด้านวิชาอาคม เมตตามหานิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัตถุมงคล พระสมเด็จที่ท่านสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นพุทธบูชาซึ่งได้ถูกจัดเข้าในพระเครื่อง เบญจภาคีหรือสุดยอดของพระเครื่องวัตถุมงคล หนึ่งในห้าของประเทศไทยนั่นเอง ด้วยปฏิปทาจริยวัตร และคุณวิเศษอันอัศจรรย์ของท่านทำให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยเกิดความเคารพนับถือว่าท่านเป็นอมตะเถราจารย์รูปหนึ่งของเมืองไทย และมีผู้นับถือจำนวนมากในปัจจุบัน ถามว่าการอโหสิกรรมคืออะไร และมีความหมายว่าอย่างไรก็ต้องขออธิบายสั้นๆว่าอโหสิกรรมคือกรรมเลิกให้พ้น ไม่มีผลอีก ได้แก่กรรมที่เป็นทั้งกุศลและอกุศล ที่เลิกให้พ้นเหมือนพืชที่หมดยางเพราะปลูกก็ไม่ขึ้นอีกแล้ว และหากถามว่าจะต้องขออโหสิกรรมจากใครบ้างนั้นก็ต้องขอบอกว่าขอได้จากทุกคนทั้งพ่อแม่พี่น้อง หรือคนที่เราไม่เคยเห็นหน้าเพราะเราก็ไม่อาจจะทราบว่าเราได้เคยทำกรรมกับใครไว้หรือไม่ พระคาถาบทต่อไปนี้เป็นคาถาบูชา ที่ใช้สำหรับขอขมาพระรัตนตรัย และใช้เพื่อถอดถอนคำสาปแช่งที่ติดตามมา เพราะเราไม่รู้ว่าเราเคยได้ล่วงเกินใครไปบ้าง ไม่เว้นแม้กระทั่งพระพุทธองค์ พระอรหันต์ พ่อแม่เป็นต้น โดยก่อนสวดทุกครั้งให้ทำสำรวมกาย ทำจิตให้เป็นสมาธิ แล้วตั้งนะโมสามจบ โดยว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปะระรังขะมะทะเมภันเต อุกาสะทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปะระรังขะมะทะเมภันเต อุกาสะขะมามิภันเต หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน บิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวรจะด้วยกายวาจาใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ลาภยศ สุขสรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้น ขอให้บ้านข้าพเจ้า มีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความพยาบาท ความอาฆาต และคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ต่อมาให้ท่านนึกถึงสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี แล้วตั้งนะโมสามจบ โดยว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นให้ท่องพระคาถาสั้นๆเก้าจบดังนี้ ชินะปัญชระปริตังมัง รักขตุสัพพทา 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 หรือจะเลือกท่องอีกบทว่า วิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควานะโมพุทธายะ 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 เมื่อท่องครบเก้าจบแล้วให้ท่านกล่าวต่อไปว่า กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินแก่ผู้ใด โดยตั้งใจและไม่ตั้งใจในทุกภพชาติ ทุกกับกันขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายโปรดให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย และทุกกรรมใดๆที่ใครทำแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้แก่ทุกท่านทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน โปรดดลใจเขาเหล่านั้นให้มีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรต่อข้าพเจ้า สาธุ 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 ใครที่อยากให้ชีวิตราบรื่นไร้อุปสรรคพบเจอแต่สิ่งดีๆลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะคะความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจนคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ